สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ อัดฟางครับ รถอัดฟางล้อแท็กครับที่ดัดแปลงมาจากรถเกี่ยวข้าวนะฮะ ก็คือว่า พื้นที่ภาคอีสานของเรานั้นไม่ค่อยมีรถแบบนี้เข้ามานะครับ จะมีแค่รถอัดฟางที่ว่าใช้รถไถ คูโบต้านั้นลากอัดตามทุ่งนาครับ แบบนี้ครับอัดในน้ำได้ครับน้ำไม่เยอะ อัดได้สบายๆครับ อันนี้เขาว่าก้อนละยี่สิบบาทพร้อมส่งครับเนี่ย ส่งถึงรถ เลยครับ ก็พื้นที่ทำการอัดก็อยู่ที่อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ จัดทำโดยทีมงานช่างน้อยครับ แล้วก็ ประสานงานมาโดย เสียปีชารุ่งเรืองครับ ดูสิครับแบกมานะกี่ก้อนเนี่ยสี่สิบห้าสิบก้อนได้นะฮะ รถอัดฟางคันนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กครับ หก บี เอฟ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าแล้วก็ตัวเดิน สิบ เอช ที นะฮะ ช่วงล่างเล็กครับน่าจะ roller สิบตัวครับ เทเลียสองตัวนะครับ บล็อก ความยาวของฟางก้อนอยู่ที่เมตรสิบเซนนะครับ ความกว้างก็ประมาณห้าสิบ เซนได้นะฮะ สี่สิบห้าสิบเซนนี่แหละครับคร่าวๆนะฮะ ก็ถือว่าอัดแน่นพอสมควรครับแน่นมากครับ ลองยกดูแล้วครับหนักด้วย ก้อนแห้งนะครับไม่ใช่ก้อนเปียกนะ อัดแน่นดีครับสมราคานะฮะ ราคา อัดก้อนประมาณนี้ก็สมราคาอยู่ครับ ก็ใช้คนงานประมาณสองคนสามคนครับคนขับหนึ่งพนักงานยกสองครับ โอ้ปิดทาง หม้อน้ำเลยนะฮะ โอ้ นี่นะฮะ คนไทย ถ้าคิดจะทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ นี่นะ ถ้าก็ย้อนแสงนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมย้อนแสงมากครับฝั่งนี้เนี่ย โอ้ค่อนข้างเยอะมากครับเนี่ย นี่นะฮะท่านผู้ชมเต็มมาแล้วฮะ คือนำมาส่งครับ ถึงที่ครับส่งถึงที่ นะครับท่านผู้ชม จะส่งถึงที่เลยฮะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอสิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเราจะคลิปหน้าเราจะไปรีวิวหัวลากครับ หัวลากขนาดนะ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะสวัสดีครับ